สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo99 นะครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดนะครับ วิเคราะห์ bitcoin Ethereum Solana 3กำลังหลักนะครับ ที่ วาฬหมื่นล้านนะครับ มา long นะ แต่หลักๆหมื่นล้านนี่อยู่ที่ Ethereum ทั้งนั้นเลย นะครับ นะอยู่ที่ Ethereum ทั้งนั้นเลยนะครับ Solana BTC ก็มีนะครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์กัน แต่วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ สถิติที่มันถูกเคลียร์ลงมาแล้วก็มีโอกาสเด้งนะอย่างน้อย smart money มันชอบแนวนี้นะครับ นะ ก็เริ่มที่ Bitcoin เลยนะครับ Bitcoin ล่าสุดเนี่ยนะครับ กราฟระดับสัปดาห์เนี่ยถูกเคลียร์มาอยู่ในจุดที่ ถ้าเป็นไอ้เส้นแดงๆข้างล่างนะครับ ก็อยู่แถว fear นะครับ นะหรือ Extreme Fear นะครับ ก็เกือบๆกันแล้วล่ะนะครับ แต่ถ้าเป็น SMI เนี่ยก็อยู่ในโซน Oversold นะครับเนาะ ก็ ถ้าเราย้อนมา ดูตรงนี้นะครับ จุดที่มันเคลียร์กันลงมา รู้สึกว่า ตลาดเนี่ย นะครับ มีความกลัวเพิ่มขึ้นนะครับ นะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ถึงจุดสุดท้ายเนี่ยมองว่า มันเหมือน divergence หรือเปล่านะครับเพราะว่าราคาเนี่ยกลับตัวสูงขึ้นทั้ง 3 จุด เมื่อเราไปย้อนดูในอดีตนะครับในอดีตช่วงที่ มันเริ่มถอยลงมาเนี่ยนะครับ มันเริ่มถอยลงมาเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับก็มีต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆไอ้ราคาก็สูงสูงลงเรื่อยๆจนถึงจุดนี้เริ่มมีการกลับตัว นะครับพอกลับตัวมาเนี่ยเราจะเห็นว่า มันขึ้นไปแค่ประมาณ 79 มันไม่ได้ขึ้นไปจุดสูงสุดที่มันเคยไปก่อนหน้านะครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้าขึ้นมาได้แค่ประมาณแถวแถว โซนสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดสัญญาณ divergence แต่นะครับ divergence ในจุดนี้จะต้องเกิดแท่งที่สูงกว่านะปรากฏว่ามันก็ต้องเกิด new high นะครับอันนี้ก็ว่ากันในอนาคตเนาะซึ่งมันก็ยังต้องรอดูกราฟอีกทีนึงนะครับนะส่วนภาพรวมต่างๆในตอนนี้ก็คือมันอยู่ในจุดที่ น่าสนใจนะครับถึงแม้กราฟมันจะชันขึ้นสู่หนึ่งเราสังเกตเลยว่า พูดกันง่ายๆเอาง่ายๆก็คือETF เข้ามาช้อน นะครับ แล้วเราไม่ต้องห่วงว่า ETF มันจะเทของนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเท่าที่ผมเคยอ่านมานะครับ BlackRock นะครับ มันลูกค้าจะซื้อได้ประมาณ 1-3% แล้วก็เทได้ไม่เกิน 1.5% นะครับของที่ซื้อมา 3% ก็คือเทครึ่งหนึ่ง นะครับแต่พอครบครึ่งแล้วจะต้อง จะมีคำสั่งการซื้อให้อัตโนมัติอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนยังไงเดีย ยังไงอ่ะพอมันสมมุติมันซื้อสมมุติว่ามีเงินอยู่100นะครับ เขาให้แบ่งมาซื้อ bitcoin แค่3เหรียญ นะครับแต่พอ bitcoin ราคาลดลงไปจนทุนเหลือ 1.5 เนี่ย มันจะมีกฎบังคับเข้าซื้ออีก1ซื้ออัตโนมัติเพิ่มขึ้นให้มันเต็ม3เหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่พอเรามาดูจากเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ย ที่ลูกค้า BlackRock คือมันที่มันถือกันอยู่ 6-7 แสน 8 แสน BTC เนี่ย มันไม่ใช่เป็นของ BlackRock นะครับเป็นของลูกค้ามันก็เหมือนกับ Binance นะครับที่มี BTC เป็นล้านๆอย่างเงี้ยแต่เป็นของลูกค้าทั้งนั้นนะครับ นะ แต่ว่า Binance เนี่ยเวลามันจะเทมันไม่ได้มีกฎอะไรบังคับ แต่ว่าที่มันขึ้นแบบเนี้ย กฎหนึ่งนะครับที่มันขึ้นส่วนใหญ่เอาตั้งแต่ตรงเนี้ยแถวแถว ETF อนุมัติ มันไปอยู่ที่กองทุนหมดเลยนะครับลูกค้ากองทุนถือหมดเลยไม่ได้ขาย ก็เท่ากับว่าตอนที่มันซื้อไปเนี่ยผมเคยรวมยอดได้สูงสุดประมาณเกือบ 800,000 BTC แต่มันไหลออกจากมือของ BlackRock เนี่ยแค่ประมาณ 3-4 หมื่น BTC นะครับ นะลองไปเช็คล่าสุดเหลือประมาณ 750,000 ถึง 760,000 อยู่เลย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เกิน 2% ของทั้งหมด ก็ถือว่าแบบ ทั้งหมดเนี่ยเราเห็นว่ามันชันก็จริง แต่ถ้าไม่มี BlackRock ลบออกไปตอนนี้กราฟเราคงลงไปข้างล่างแล้ว นะครับเพราะว่าเหรียญที่เทมานี่ก็จำนวนมากเหมือนกันนะครับ จำนวนมากเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ลงมาได้แค่นี้นะครับเพราะว่าถ้ามันลงต่ำกว่านี้ต้องเป็นลูกค้าเทแบบระดับ เทครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ถึงอ่ะเพราะมันให้เทแค่ถ้า 50% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า เราอาจจะเจอเนี่ยทรงกราฟแบบเนี้ยหลอกละนะครับในมุมมองผมนะ คือ ถ้าเป็นกองทุนอื่นไม่รู้อะแต่กองทุนของ BlackRock เนี่ยผมมองว่า มันถือเกิน 95% นะครับก็เท่ากับว่าเหรียญเนี่ยอยู่ในนู้นนะครับแต่ที่ลงมาเนี่ยเพราะว่าใน เขาเรียกว่ายังไงดีวะ เขาเรียกว่า จำนวนเหรียญที่อยู่ในกระดานมันน้อยนะครับมันไม่มีอะไรแบบมาอ้างอิงว่ามันจะขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเทมาเนี่ยพอถึงเวลานะกองทุนหรือ อะไรที่มันแบบ ถึงเวลามันก็ช้อนนะครับนะ ส่วนข่าวที่ Saylor นะครับนะ MSTR ออกมา แชร์หรือว่าออกมาโพสต์นะครับเกี่ยวกับธนาคารของ ธนาคารชื่อดังของสหรัฐนะครับติดต่อมาหาหลายเจ้านะครับที่ งานประชุมอะไรต่างๆที่ผมไป อ่านมานะครับ ที่บอกว่าธนาคารจะเริ่ม เก็บ bitcoin นะครับหรือว่าจะเริ่มซื้อ bitcoin นะครับตั้งแต่ ต้นปีข้างหน้านะครับต้นปีข้างหน้าคือต้นปีเท่านั้นนะครับ เพื่อจะเอาไปเป็น เหมือนกับว่าสินทรัพย์ค้ำประกันอะไรสักอย่าง นะวันข้างหน้าก็จะเป็นการกู้ยืม bitcoin อะไรประมาณนี้ นะครับนะ ซึ่ง Saylor ก็คงไม่ได้มาพูดเล่นนะครับนะเพราะระดับนั้นแล้วนะครับนะพูดเล่นไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจนะ คือเหมือนกับว่า สินเชื่อ bitcoin มันจะมานะเราก็ต้องรอดูแหละนะครับ นะว่าปีหน้า bitcoin มันจะเป็นยังไงแต่ผมมองว่าไอ้กราฟชันๆแบบนี้ เราต้อง นึกถึง นะครับกองทุนที่มันดึงเหรียญออกจากตลาดไปแล้วมันไม่ขาย นะครับแต่ที่ขายอาจจะเป็นสมมุติว่าเอา มันดึงออกไปอ่ะตอนนี้มันดึงออกไปอ่ะ เกือบ ระดับกองทุนกับพวกไอ้ MSTR ดึงออกไปเนี่ย เป็นล้าน2ล้าน BTC นะครับนะ และแล้วใน BTC ในตลาดว่างเปล่านะครับไม่ค่อยมีเหรียญ แต่ที่เทลงมาก็คือไอ้คนที่มันกลัว มันเดี๋ยวมันก็เข้ากระเป๋าวางเข้าไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ากลุ่มวาฬใหญ่ๆไม่เทนะก็คง ลงมาไม่ถึง นะ อย่างกับ GBTC นะที่เขาปลดล็อกให้ขายได้จำได้เนาะนะครับ เทไงก็ไม่ลงเพราะ BlackRock short สวน นะครับ นะนี่ ทำให้ราคาไม่มีความเปลี่ยนแปลงเทจาก 7-8 แสน BTC เหลือ 200,000 ก็ยังไม่ลงนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ก็ประมาณนั้นทีนี้เข้าไปดู BTC สั้นๆนะครับ4 ชั่วโมงก็อยู่ในมุมมองที่น่าลุ้นนะครับแต่ว่า มันก็อย่างว่านะ ครึ่งทางนะครับวันนี้ก็ทำสีมาให้ดูมันง่ายๆหน่อยแหละ นะครับให้ดูมันง่ายๆหน่อย คือครึ่งทางของ fibo fan เนี่ยมันไม่สามารถแบบเขาเรียกว่ายังไงดี มันไม่สามารถเบรก 0.5 ขึ้นไปได้เลยนะครับแต่ก็เริ่มออกข้างมานะครับเนาะก็เลยย้อนกลับมาดูจุดที่มันเคยหลุดเลนไปแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมาเนี่ย นะครับจุดนี้ผมวางเทรนเข้ามานะกับ Fibo นะครับปรากฏว่ามันอยู่ ในจุดที่มีการเคลื่อนไหวแรงๆเช่นสวิงนะครับสวิงขึ้นแรงๆนะครับเนี่ย ก็คือประมาณ 85,300 นะเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดนี้ผมถือว่าเป็นจุดอันตรายนะครับคือถ้ามันไม่ทะลุเส้นบนขึ้นไปเนี่ย ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ไหนเนี่ยนะครับแล้วมันมาหลุด 85,000 เนี่ยเราอาจจะเจอนิวโลอาจจะเจอถึง 78,000 นะครับนะอันนั้นก็ เป็นไปได้แต่ว่ามันจะมีอีกด่านหนึ่งนะครับที่เคยลงมาแล้วดีดนะครับเนี่ย ก็คือ 84,100 ก็ยังมีอีกด่านหนึ่งแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จับตาแค่2จุดนี้ถ้าแนวรับ นะครับแต่ว่าจุดที่ อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับบอกเลยโดดเข้าไปก็เหมือนเอาเงินไปปาทิ้งเนี่ยตอนนี้ คือโดนมาหลายดอกกันแล้วนะครับน่าจะรู้เรื่องนะทั้ง long ทั้ง short นะครับคือ short วันนี้พรุ่งนี้แม่งเด้งอ่ะ พอเด้งพรุ่งนี้ long มาลืนมามันลงนะประมาณนั้นนะมันเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ นะครับนะ ก็ ผมมองว่านะครับถ้าในมุมมองขาขึ้นเราไปดักแถว 88,000 89,000 มันก็บีบมาขนาดนี้ละอย่างเช่นจุดนี้นะครับ 90,500 ก็ไม่ขึ้นนะครับอย่างเช่นจุดนี้ 94,500 ก็ไม่ทะลุขึ้นไปนะครับจุดนี้แหละนะครับถ้ามันขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วมันดีดทะลุขึ้นไปเนี่ยไอ้ 89,000 เนี่ยจะเป็นด่านสุดท้ายที่เราจะรับ นะอย่างน้อยมันก็ขึ้นไปเทสแถว 102,000 นะครับแต่ถ้าเอาใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการกลับเทรนนะเราก็น่าจะวางเส้นเทรนกันบ่อยๆใช่ไหมการกลับเทรนเนี่ยเวลามันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไปเรื่อยๆมันจนกว่า มันจะหลุดเทรนลงมาอีกรอบนึงเหมือนกับจุดเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ มันก็ไปของมันเรื่อยๆหลังจากมัน break trend อะเนี่ย ไปเรื่อยๆของมันอะพอมันหลุดเทรนก็ว่ากันใช่ไหม นะครับเราก็แค่รอแค่จุดเนี้ยนะครับนะ สำหรับแนวรับอะนะครับ ก็คงต้องอยู่ในมุมมอง การยิงสั้น SL โยนหินถามทางไปนะครับ ถือว่าดูดี อันนี้ก็สำหรับ BTC นะ ซึ่ง ยังไงดีผมจะพูดสั้นๆ หลายคนก็มีคำถามในเรื่องของการจบรอบหรือยังนะครับ หรือว่าตลาดช่วงนี้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งเลย Bitcoin ตั้งแต่มันจบ 1,064 วันนะครับ นะมันก็อยู่ในมุมมองของไซเคิล4 ปี ก็คือเขามองว่าครบ 4 ปีก็คือขาลงแล้ว นะครับ ครบ 4 ปีก็คือขาลงแล้วนะครับ มันอยู่ในมุมมองนี้อยู่นะครับ แต่ในภาพรวมที่เราไปมองพวกตลาดอื่นดูดินะครับ คือ 4 ปี bitcoin ลงก็จริงนะ แต่ทุกๆ ครั้งที่มันลงผมไปเช็ค พร้อมกับหุ้นนะครับ หุ้น SPX เอยทองเอยเนี่ยนะครับนะการลงของมันเนี่ยไม่ค่อยสอดคล้องกับ BTC ในปีนี้เท่าไหร่ แต่ปีก่อนๆมันสอดคล้องกันหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นขาลงจริงๆ ส่วนใหญ่มีลงตามหุ้นนะ bitcoin นะครับ แต่หุ้นมันไม่ได้ลงนะ หุ้นยังอยู่ในจุด all time high นะครับ สิ่งผิดปกติคือสิ่งแรกนะครับ แต่ที่ bitcoin มันไม่ขึ้นนะครับ ผมมองประเด็นหลักนะครับ ทุกๆปีที่มันลงเพราะดอกเบี้ยมันขึ้น ดอกเบี้ยเฟดมันขึ้น เงินเฟ้อมันเด้ง นะครับ นะ อันนี้คือย้อนกลับไปสถิติ 4 ปีก่อนที่มันลง นี่คือเหตุผลหลักเลยนะ คืออันนั้นอะตอนนั้นก็คือพอมันเกิดดอกเบี้ยขึ้น CPI เด้งนะครับ เงินเฟ้อเอาไม่อยู่นะแรงงานเอาไม่อยู่นะครับ นะคือพิมพ์เงินมาด้วยไงตอนนั้นนะ นั่นก็คือหุ้นลงหุ้นลงนำไปแล้ว bitcoin ก็ลงตาม นั่นคือขาลงของแท้ ลงพร้อมกันหมดเลย แค่ข่าวแค่ตดนะครับ มันก็ลงแบบไม่เว้นหน้าเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย bitcoin มันเหมือนกับว่านะ ความไม่ชัดเจนทางเรื่องของการลดดอกเบี้ย คือมันลดก็จริงนะ3งวดเนี่ยทั้งหมดลดไปแล้ว 0.75% นะครับ แต่มันยังไม่ดีพอ คือมันค่อยๆลดมันกลัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยนักลงทุนก็เลยไม่ คือสิ่งที่นักลงทุนมันกลัวก็คือหนึ่งเลย มันครบ 4 ปีไปแล้ว แถมไม่พอดอกเบี้ยมันค่อยๆลดอีก มันไม่กล้าเล่นนะครับ มันไม่กล้าเล่น แถมไม่พอในวันที่มันเทแรงๆจำได้นะครับ เทแรงๆมันก็เข็ดไปแบบ เข็ดทั้งตลาด ก็โดนล้างพอร์ตระดับที่เอาไปเทียบกับ FTX หรือ Luna ได้นะครับ ซึ่ง FTX กับ Luna นะมันอยู่ในตลาดหมีนะอันนี้มันยังไม่ทันจบตลาดหมี มันลงมาแบบ1 นาทีอ่ะ ใครจะกล้าเล่นใช่ไหมนะครับ ความชัดเจนในตลาดข่าวดีในตลาดยังไม่พร้อมผมมองอย่างนั้น นะครับ อย่างเช่น ถ้ามันจะวิ่งกันจริงๆนะครับ crypto เนี่ยตอนนี้คือข่าวเนี่ย มันบวกนะ คือทั้งการยกเลิก QT นะครับมีการเข้าซื้อตั๋วเงินนะครับนะโดยเฟดเลยนะ ครับ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือทองมันเด้งขึ้นนะครับหุ้นมันเด้งขึ้น นั่นคือ ตลาดไปตามนั้นแต่ที่ bitcoin มันไม่เด้งคือหนึ่งเลยสภาพคล่องมันยังไม่มา มันต้องมาทีหลัง เพราะว่ามันไม่ได้พิมพ์เงินแบบล้นตลาดมาเหมือนครั้งก่อนๆ QE มันไม่มีนะครับ ซึ่งผมมองว่า ต้องรอดูมกราปีหน้านี่แหละนะครับเพราะว่าพอทองมันเด้งแล้วหุ้นมันเด้งแล้ว สิ่งต่างๆก็คือเริ่มแพงแต่ตัวที่ถูกมีแค่ crypto นะครับ มันมีแค่ crypto แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่ามกราเฟดจะลดดอกเบี้ยไหมเพราะว่าเฟดเนี่ย มันต้องลดแหละเพราะมันเข้าซื้อตั๋วเงินนะมันอย่างไงมันต้องลดผมมองว่ามันต้องลดแต่แค่มันยังไม่ถึงมันเลยไม่เล่นกันนะในเรื่องนี้ทำให้เปอร์เซ็นต์การลดดอก มันค่อนข้างที่จะขยับออกไปเป็นคงดอกมากกว่านะครับ ซึ่งพอมันลดเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยตลาดจะเริ่มมองว่ามันเป็นดอกเบี้ยขาลงแล้ว แล้วก็ bitcoin มันก็อยู่ในราคาที่ใช่นะครับ นะ ซึ่งมันก็จะเริ่มปีหน้ามากกว่านะครับส่วนสิ้นปีนี้อย่างที่ผมบอกตลาดมันก็เงียบๆอย่างนี้แหละ นะครับมันคงจะออกข้างไปถึงปีใหม่ นะครับปีที่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ มันไปขึ้นแรงตอนมกราใช่ไหม มกรากุมภาขึ้นแรงมากแล้วมีนาลงอย่างเหี่ยวเลยนะครับ นะเราก็ไปรอดูมกราครับ ซึ่งทุกอย่างมันก็ดูเป็นใจนะครับนั่นก็คือสรุปเลยก็คือ Bitcoin เนี่ยมันรอความชัดเจนทั้งเรื่องดอกเบี้ยมากกว่า นะครับทั้งเรื่องดอกเบี้ยแล้วก็อีกหนึ่งความชัดเจนก็น่าจะเป็น ไอ้ คำตัดสินของ MSTR หรือเปล่าเกี่ยวกับหุ้นในที่บอกว่าถือ Bitcoin เกิน 50% อ่ะไอ้นี่มีส่วนเกี่ยวข้องสูงเลยนะที่ทำให้ altcoin มันเททิ่มหัวทิ่มขนาดนั้น นะครับ ก็คงต้องรอต่อไป15 มกราใช่ไหมกลางเดือนนู่นนะครับ แต่ผมว่าไม่น่ามีอะไรนะเพราะว่า MSTR มันยังช้อนอยู่เป็นหมื่นสองหมื่น BTC ในเดือนธันวา นะครับยังช้อนอยู่เลยนะครับโคตรโหด นะครับ ก็ประมาณนั้น ต่อไป Ethereum นะครับ Ethereum ก็ทรงเดียวๆกันนะ ผมจะยึดจุดที่มันหลุดรางลงไปนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาก็คือ2851ถ้า Ethereum กลับมาหลุด2851เนี่ย เราจะมีโอกาสเกิด new low สูง นะครับมีโอกาสเกิด new low สูงเพราะว่า1นะครับเป็นการหลุด uptrend นะ หลังจาก rebound 2851 มีโอกาสเกิด new low สูงอาจจะเป็น 2,000 ต้นๆนะครับแต่ถ้ามันไม่หลุดนะครับแต่ breakout เกินนะครับก็คือจะเป็นจุดที่ 2 จุดเขียวเนี่ยก็คือ 3048 นะครับซึ่งถ้า Bitcoin เข้าไป Ethereum มันก็ไปนะครับทะลุ 3048 เนี่ยก็ลุ้นกลับเทรนแต่จะกลับแบบจริงๆจ๋าๆก็น่าจะประมาณ 3,400 ขึ้นไปนะครับ แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เตอร์เป็นอะไรวะเนี่ย ไอ้ที่สี่ชาน ไอ้ตัวนี้แหละนะครับที่มันไปทำนายนะครับ ว่า Bitcoin จะจบวันที่ 6 ตุลาจุดสูงสุดก็คือ 1 ประมาณ จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคือมันทายได้เป๊ะๆแล้วมันก็มาโพสต์อีกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้จุดนี้แหละนะตลาด ฮือฮามากนะครับตลาดเริ่มฮือฮา นะครับมันเกี่ยวอะไรทำไมผมมาพูดซ้ำนะครับ BTC 250,000 Ethereum 20,000 โซ 1,500 ทำไมมันถึงกลับคำ นะครับทั้งที่มันบอกว่าเป็นจุดจบขาขึ้น Bitcoin ตั้งแต่ตุลาทำไมมันกลับคำมาอีกแหละ นะครับ นะ ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ตลาดฮือฮาตอนนี้เนี่ยตลาดมันทุบลงมานะเพราะมองว่ามันจบรอบ มองว่ามันจบ cycle มองว่าไม่มีทางแล้วที่จะกลับไปขึ้นต่อ ถึงเทลงมานะครับ คนที่เทก็คือมือว่างแล้ว นะครับส่วนคนที่ short อยู่ก็ยังไม่ได้ปิดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ ตอนนี้สิ่งที่เกิดก็คือมีวาฬเข้าซื้อเยอะแยะมากมาย นะครับ ตำแหน่ง long เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ 1-2 แล้วนะ position ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้อยู่ 1-2 นะครับ ตำแหน่ง long เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆด้วยไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ นะ เรามาดูตรงนี้ก็ได้ นะครับ เนี่ย margin long มากกว่านะครับตอนนี้ margin long อยู่356ล้าน margin short อยู่272ล้านนะครับ ถ้าเกิดมีการ breakout หรือมีการพุ่งขึ้นแรงๆนะครับโดยเฉพาะการกลับเทรนของ BTC นะครับกลับเทรนจาก downtrend มุดเป็นขาขึ้น เป็นการเบรกขาขึ้น นะครับเบรกเป็นเทรนขาขึ้น นั่นแหละมันจะเปลี่ยนมุมมองนะครับอ้าวเอาไงเงี้ยประมาณเนี้ยคือ มัน break trend ได้ว่ะเงี้ยต้องระวังละ short ก็เริ่มปิด พอ short ปิดมันเกิด short squeeze ไง มันเกิด short squeeze มันเกิดการเด้งขึ้นของราคาที่มีการปิดนะครับหรือมีการปิดแล้วซื้อกลับเนี่ยมันจะเกิดมุมมอง แนวคิดอีกหลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการซื้อกลับ นะครับ นะทั้งกลับเทรนทั้งอะไรเนี่ย คือพอถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้ากองทุนมันคงต้องกลับมาซื้อกัน นะครับอันนี้ก็คือการเดาล่วงหน้านะมันไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากมายแต่ผมคาดเดาไว้อย่างนั้นว่าตลาดน่าจะออก นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จับตาดูเพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แค่จับตา จุดที่ทะลุเราก็มีแล้วนะครับก็ประมาณนั้นนะตัวสุดท้ายก็เป็นโซน่าแล้วกันนะ โซน่าเนี่ยมีวาฬตัวหนึ่งนะครับเพิ่มไซส์ไปจนตอนนี้เนี่ย long โซน่าไซส์ประมาณ 500,000 นะครับ นะ ไม่รู้วาฬไทยวาฬฝรั่งนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะเป็นวาฬ ยุค12ปีก่อน14ปีก่อนนะครับวาฬ OG มีคนไปเช็คมาแล้ว นะครับก็น่าจะเป็นวาฬที่มีประสบการณ์ระดับตำนานเลยแหละ คือคุ้นชินกับตลาดเราเอาอะไรกับมันไม่ได้หรอก คือถ้ามันอยู่ คือถ้ามันเพิ่งมาแล้วมันมาลองเนี่ย ค่อยว่ากันเหมือนบาลอนนะครับนะแต่นี่มันเป็นวาฬระดับ โนหนึ่ง margin ไม่พอเนี่ยนะครับแล้วเป็นวาฬยุคเก่า12-14 ปีก่อน original OG original gang เนี่ยนะครับ คือมัน long BTC size X5 นะ ประมาณ87ล้านหรือไซส์ 1,000 BTC นะ long ที่ 91,000 นะครับตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณ4ล้าน มันไม่มีจุดล้าง <laughs> นะ long เป็นพันไม่มีจุดล้างนะครับนะพัน BTC นะครับไม่มีจุดล้าง นะครับ แต่อันนี้ long 595 ล้านนะครับ นะ อันนี้แค่ funding ก็โดนไปละ 2.7 ล้านนะ 2.7 ล้านดอลลาร์นะครับ funding นี่พอๆค่าตึก10ชั้นได้เลยนะครับ นะ โคตรโหดนะครับ แต่ติดลบ44ล้านนะครับ ติดลบ44ล้านแต่จุดล้างนี่อยู่ประมาณ21นะ2,001นะคือมัน10เท่าของ BTC อ่ะนะไซส์มันนะครับ ไซส์มันประมาณ10เท่า นะครับมันเลยมีจุดล้างแสดงว่าพอร์ตไอ้เนี่ยอย่างต่ำก็ประมาณ 5-6 พันล้านขึ้นหรือไม่งั้นก็เกือบหมื่นล้านดอล นะครับเกือบหมื่นล้านดอลเพราะมันเปิดไซส์ทั้ง500อ่ะมัน จุดล้างมันอยู่1,100ตอนนี้มัน2,900อ่ะ จุดล้างมันอยู่2,100นะครับส่วนโซน่า X10 นะครับเปิด63ล้านหรือ500,000โซ นะครับติดลบ3ล้านกว่าเหมือนกันนะครับไม่มีจุดล้างลองคิดดูนะโซ นะไม่มีจุดล้าง ไซส์ขนาดนี้ไม่มีจุดล้างนะครับนะโคตรโหดนะโคตรโหดเลย นะครับ ก็ คงต้องดูมันต่อไปนะครับนะไปดู transaction มันนะเนี่ยมันไม่เคยติดลบนะครับ มันไม่เคยติดลบนะดูเลยนะลองไปดูเนี่ยเป็นร้อยหน้าเนี่ยมันไม่เคยติดลบนะครับ มันไม่เคยติดลบมันทำได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับมันไม่ได้ ไม่ขายนะครับเนี่ยมัน long อย่างเดียวเลย คือมันไม่มีติดลบ มันไม่เคยปิดขาดทุนมันไม่เคยปิด ของจริงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย นะครับก็ประมาณนั้นนะคือโซเนี่ย แถว119นะครับหอมหวาน หอมหวานตรงไหนนะครับนะก็คือ เมื่อวานก็ได้วิเคราะห์เมื่อวานเมื่อเช้านะครับ ได้วิเคราะห์ว่าโซเนี่ยมันแตะเส้น 3.8 ปี แตะเส้นจุด8ปีเลย 3.8 ปีนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่119นะครับคือถ้าหลุด119เอาสักประมาณหลุด117แล้วกันนะ117คือ stop loss อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีโอกาสทำจุดต่ำสุดนะครับอาจจะลงมาแตะทดสอบที่94รอบหนึ่งที่มันเคยแตะนะครับเนี่ย94นะครับอันนี้เป็นฟิโบฐานที่วัดมาจาก จุด low เลยนะครับ low high low นะครับ low high high low นะครับใน 3-4 ปีก่อน นะครับ นะ ก็คือยังไม่หลุด 94 ก็คือก็ยังไม่มีอะไร ถ้าหลุด 94 จะเปลี่ยนเป็นขาลงของโซโลนาทันที นะครับ นะตอนนี้ก็ยังอยู่ในจุดที่ 94 แต่ถ้ามันไม่หลุด 94 แล้วก็ไม่หลุด 119 อีกนะครับแต่ดันกลับไปทะลุเท่าไหร่ไม่เห็น แต่ดันกลับไปทะลุ186 นะครับหรือประมาณ186 ขึ้นนะครับ นะก็จะมีโอกาสขึ้นไป นะครับ แล้วมุมมองก็เป็น cup and handle นะครับซึ่ง cup and handle เนี่ยถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยโซน่ามันไปจบเป็นหมื่น มันไม่น่าถึงขนาดนั้นผมเลยเดาว่าขอครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ หรือว่า 25% ก็พออะไรเงี้ยนะครับนะ ก็ประมาณนั้น ก็อาจจะอยู่แถวๆ 800-900 ถึง 1,000 เงี้ย ส่วนไอ้สี่ชานมันมองไว้โน่นนะครับ 1,500 นะครับเนาะ ก็ ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็สำหรับภาพรวมในวันนี้นะครับ เนาะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตก็จะมาทำคลิปให้อีกเนาะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ